ดังนั้นภพภูมิของมนุษย์เนี่ยถือว่าเป็นภพภูมิที่ดีที่สุด แต่มนุษย์บางจำพวกก็พอเกิดมาแล้วเป็นมนุษย์ก็ไม่ได้ใช้ความเป็นมนุษย์นี่ให้เกิดประโยชน์เลย ต่อการสั่งสมบารมี มนุษย์บางจำพวกก็ยังทำความชั่วอยู่ไม่เชื่อในเรื่องกฎแห่งกรรมไม่เชื่อเรื่อง ความดีความชั่ว ไม่เชื่อเรื่องกัมมพันธุกัมมโยนิกัมมทายาโทกัมมปฏิสรโน กัมมัสสกตาไม่เชื่อเรื่องทิฏฐ ทิฏฐเวทนียกรรมอุปัชฌเวทนียกรรมนะอปราปริยะ อปราปริยะ นะ เวทนียกรรมอโหสิกรรมไม่เชื่อเรื่อง ชนกกรรมอุปถัมภกรรมอุปีลกกรรมไม่เชื่อเรื่องกตัตตากรรมนะ ไม่เชื่อเรื่องอสันนกรรมไม่เชื่อเรื่อง กรรมสิบสองนี่เราไม่เชื่อ สาเหตุที่เราไม่เชื่อนี่เพราะว่าเราไม่เห็นด้วยตาไง คนที่ไม่ศึกษาธรรมะเดี๋ยวนี้ก็เกิดมาก็ไม่เชื่อเรื่องกรรมนะ เรื่องกรรมสิบสองนี่เราไม่เชื่อเพราะอะไรเราไม่เชื่อเพราะเราไม่ได้เห็น ดังนั้นเมื่อโยมไม่เห็นเนี่ยอาตมาก็ต้องเอามาเล่าให้ญาติโยมทั้งหลายฟัง โยมเคยเห็นภูมิเทวดาไหม โยมเคยเห็นรุกขเทวดาไหม โยมเคยเห็นอากาสเทวดาไหมโยมเคยเห็นเทวดาชั้นจาตุมมาราชิกาไหม ท้าวเวสสุวรรณนี่โยมเคยเห็นไหม สวรรค์ชั้นดาวดึงส์นี่โยมเคยเห็นไหมเทวดาชั้นดาวดึงส์โยมเคยเห็นไหม เทวดาชั้นยามาโยมเคยเห็นไหมเทวดาชั้นดุสิตโยมเคยเห็นไหม เทวดาชั้นนิมมานรตีนี่โยมเจอไหมเทวดาในชั้นปรนิมมิตวสวัตตีนี่โยมเคยเจอไหม เมื่อเราไม่เคยเจอหรือว่าเรามองไม่เห็นด้วยอวิชชาหรือว่าความสามารถของเราเนี่ยไม่ถึง เพราะเราไม่มีนะเราไม่มีอิทธิวิตาเราไม่มีเจโตปริยญาณ เราไม่มีทิพจักขุเราไม่มีทิพโสตะ เพราะว่าเราไม่มีมโนมยิทธิ เราไม่มีฤทธิ์อะไรทั้งทั้งสิ้นเราก็เลยมองไม่เห็นว่าภพภูมิที่อยู่รอบๆตัวเราเนี่ยยังมีอยู่ เปรตก็อยู่ใกล้ๆเรานะนรกก็อยู่ใกล้ๆเราสัตว์เดรัจฉานเราเห็นทุกวัน อสุรกายเนี่ยก็อยู่ใกล้ๆเราก็อยู่ภพภูมิที่ซ้อนอยู่กับโลกของเรานี่แหละ ถามว่านรกอยู่ตรงไหนนรกก็อยู่ใกล้ๆเรานี่แหละแต่ว่ามันเป็นภพภูมิอื่นที่เรามองเห็นด้วยตาเปล่าไม่ได้ เมื่อเรามองเห็นด้วยตาเปล่าไม่ได้เราไม่สามารถสัมผัสได้เราก็เข้าใจว่ามันไม่มี